มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
สวัสดีค่ะ หมอแพร่ปัสวีแสงชาติค่ะเฮาสองคนมาประจำการอยู่ตุ้มโฮมค่ะ5
นะครับ ครับ
โมงครึ่งฮอด6 โมงแลงจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ครับแรงๆสิพี่น้องเพิ่นก็ถ่าพอเฮาสองคนเนาะบ่แพ้เฮาก็คิดฮอด
เริ่มมีแฟนคลับแล้วเด้อเนาะ
เฮาก็คิดฮอด พ่อแม่พี่น้องคือกันครับเพราะว่าก็พยายามหาของดีๆแล้วก็เป็นประโยชน์ที่สำคัญต้องเป็นประโยชน์บ่แม่นเอาม่วนอย่างเดียวกับบ่แม่นนะครับเฮ็ด
แมนค่ะ แมนค่ะ
มาพ้อกันทุกมื้อเนี่ย
มันต้อง มันต้องได้ประโยชน์ทำมาหากินหรือได้ประโยชน์ทางสุขภาพอย่างสิเนาะ
จังมื้อนี้เฮาก็เสาะแสวงห้ามื้อช่วงแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็สิเป็นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว
มันหนาวเนาะมันก็เป็นตาเที่ยวค่ะ
หลายคนก็เคยได้ยินอยู่
ค่ะ
ทุ่งบัวแดง
เคยได้ยินค่ะ
อยู่หนองหาน หนองหานกุมภวาปีหนองหานมีหลายหม่องเนี่ยหนองหานทั้งสกลก็มีหนองหานด้วยกันแต่ว่าหนองหานที่พาไปมื้อนี้เป็น
ค่ะ อ๋อ กลุ่มภาวะปีอ๋อเดี๋ยวต้องไปเบิง
หนองหานอยู่กุมภวาปีนะครับ แล้วหมอแพทย์มีหยังบัด
หมอแพทย์สิพาไปขุดมันตัวละค่ะหนาวๆก็สิไปขุดมันมือเสือ ของหายากเดี๋ยวสิไปเบิงกันว่ามันยากส่ำใด
เรียกว่าเป็นของพื้นถิ่นไทยบ้านเฮาแม่นว่าบ่แม่นว่า
แม่นค่ะ
ขุดมั่นอยู่โน่นอยู่นี่ก็มาออกรายการบ่แม่นเนี่ยมันต้องธรรมดา
มันบ่แม่นมันที่หาได้ตามทาง มันมีปีละเทื่อ
ครับ แล้วกับพ่อแม่พี่น้องมีของขายมีอย่างแบบนี้แล้ว
ค่ะ
คนก็ถามครับว่าเฮาที่เอาไปขายที่เอาเฮ็ดจังไดมื้อนี้เดี๋ยวรายการที่มีตัวอย่าง เพจอีเกิ้งนะมีคนตามเป็นล้านกว่าคน
ดังๆอันนี้หมอแพทย์กับหัว
สามารถที่พาพี่น้องเอาของในชุมชนหมู่บ้านเนี่ยเอามาขายผ่าน
ช่องทางออนไลน์
การตลาดออนไลน์เฮ็ดจังไดครับโอ้ประสบความสำเร็จได้เงินกันหลาย
อ๋อ ค่ะ
พาพี่น้องขายนะครับเจ้าของเพจอีเกิ้งนะครับก็เป็นน้องที่ผมรู้จักมาคุ้นกันนี่แหละนะครับ
ค่ะ มื้อนี้น่าสนใจทุกเรื่อง
ครับนะแล้วก็ช่วงผู้สุขภาพหมอแพทย์พาเฮ็ดอย่างมื้อนี้
ค่ะ โอ้ไปขุดมันแล้วก็ยันซ้ำเนาะ <laughs> มื้อนี้สิพาประคบร้อนประคบเย็นเอ๊ะอันใดมันใส่ตอนใด
ดีคนสงสัยสับสนกันหลายสองอันนี้
แมน แมนค่ะใส่พิษชีวิตกับเปลี่ยน
จังอ้ายนี่ไปเตะบอลมาเอาเจ็บแล้วตกลงประคบ
จะร้อนหรือเย็นดี เดี๋ยวมื้อนี้มามีคำตอบ
ครับ
ค่ะ
เราเริ่มเข้าไปเบิ้งไปทุ่งบัวแดงก่อนครับ
ค่ะ
เริ่มทุ่งบัวแดงอยู่ตำบลเชียงแหว
อ๋อเชียงแหว
อยู่กุมภวาปีอุดรธานีนะครับ มองนี้ก็เป็นท่าเรือบ้านเดี่ยมครับนะ เดือนท่านว่าถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีครับก็เป็นช่วงที่ททท.ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีเพิ่นจัดกิจกรรมเปิดฤดูการท่องเที่ยวทะเลบัวแดงครับนี่ขนาดไหนหมอแพทย์แดงขนาดไหนเนี่ยเต็มคักแน่นครับนะ
แดงเต็มเลย
ก็เป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะกระตุ้นการเดินทางเข้าไปสู่อุดรธานีนะครับทะเลบัวแดงของหนองหานกุมภาวานี่เป็นบึงน้ำจืด
อ่าค่ะ
ขนาดประมาณนี่ 22,500 ไร่
ปาด
ใหญ่ครับ
แม่นค่ะ
นะมีความอุดมสมบูรณ์หลากหลายทั้งชีวภาพสูงครับทุกหันมีพืชน้ำมีพันธุ์นก
ค่ะ
พันธุ์ป่าหายากนะครับ
อ่า
โดยเฉพาะพันธุ์ไม้น้ำนะครับที่
อ่า
โดดเด่นของหนองหานก็คือบัวสายหรือบัวแดงนะครับแบบนี้
อ่าเบิ่งยางไก่เลยเนาะนี่เนาะค่ะ
กับ ก็เป็นของคุณตาของอีสานบ้านเฮาหมอแพทย์แต่ว่าถ้าปลูกน้อยๆแน่ๆมันเกิดบ่งาม
ค่ะ อ่า มันก็บ่งามเนาะ
พอปลูกมันเพราะมันขึ้นหลายจริงๆมันก็เลยงาม
มันต้องหลายๆมันจังสีแดง ค่ะ
ออกดอกบานสะพรั่งแดงไปทั่วบึงครับแต่ละปีนี่
ค่ะ
ก็เกิดในช่วงแบบนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่
หนาวๆแม่นบ่ค่ะ
ขึ้นชื่อของจังหวัดอุดรนะครับเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวครับคนไทยคนต่างชาติ
อ๋อค่ะ
พากันไปสัมผัสความสวยงามและก็อากาศหนาวช่วงนี้ครับ
กับบรรยากาศหน้าหนาวของจังหวัดอุดรธานีนะครับ โดยเฉพาะที่นี่ทะเลบัวแดงอำเภอกุมภวาปีนะรับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ความเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นดอกบัว ไม่ว่าจะเป็นนกนะฮะหรือพืชพันธุ์ต่างๆ ก็ยังคงสมบูรณ์อยู่ครับเรียกได้ว่ามาแล้วเต็ม 100% พักผ่อนได้อย่างสบายๆเลยครับ
กับ อัตราค่าบริการ เรือลำใหญ่เนี่ยนะครับนั่งได้6คน
ค่ะ
500 บาท
อ่า
ถ้า ลำน้อยลงนั่งได้2คน300นะครับ
อ่า
ตอนนี้ดอกบัวก็กำลังงามแบบที่เห็นนั่นแหละครับถ่ายรูปออกมาก็งามนะครับ
ค่ะ
นั่งไปใกล้ๆดอกบัวเลยครับนะครับ บ่ถึงหานาทีจากท่าเรือเมื่อกี้นี่เนี่ยก็ไปถึงได้มองบัวสิครับ
ค่ะ ค่ะ
บริการของเรือนี่มีตั้งแต่6 โมงเช้าฮอด 5 โมงแลงนะฮะ
ค่ะ
ก็ แนะนำว่าให้ไปซอดตอนเช้า
แม่นอยู่ค่ะ
ตอนเช้าแดดก็ยัง
ยังบ่ทันแห้ง
บ่แห้งนะ
ค่ะ
แล้วก็ดอกบัวมันที่บานงามๆช่วงนั้นพอดี
อ่า
นะครับ
ตื่นแต่เช้าจักหน่อย <chuckles>
พ่อปิดเรือ5 โมงแลง 5 โมงครึ่งกับพ่อตุ้มโฮม
ค่ะ เอ้ยพอดีเลย <laughs>
<laughs> ครับ นั่นแหละครับเชิญชวนกันไปด้วยครับ
ค่ะ
งามคักครับ
ผู้บ่าวผู้สาวก็ลงเรือคู่เนาะ
โอ้
ไปเบิดบ้านก็ไปลงเรือลำหกคน
ครับ
<laughs>
กไทบ้านแถวนั้นก็ที่บ่คิดบ่ฝันเนาะว่ามันที่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เพราะเห็นมาแต่น้อย
เนาะ เห็นแต่น้อย
อยู่หน้า 3D ไอ้ก็เอาไปปลูกไว้แต่ว่ามันมีกันหาดอก10
ค่ะ
ดอก <laughs> มันก็
เอาไปปลูกหลายๆนะคะจะได้เป็นที่ท่องเที่ยว <chuckles>
ครับ นอกจากมื้อนี้เป็นเปิดได้แหล่งท่องเที่ยวนะเป็นเรื่องดีๆ
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งตุ้มโฮมเฮานี่บ่เครียดครับมีแต่ของดีๆสันเป็นของที่
แนวมวนแนวซืนพร้อมเด้
ครับ
ค่ะหมอแพทย์จะพาไปขุดมันค่ะ
ครับ
มันนี่เป็นว่ามันมือเสือหรือว่ามันมือหมีเพราะว่าลักษณะมันคือเป็นคือจังมือเสือมือหมีแบบนี้
อ๋อ อ้ายจำบ่ได้ว่าน้อยๆเคยเห็นบ่เดี๋ยวเบิ่งดูอยากเบิ่ง
แต่ว่าเคยได้ยินแต่หน่อยคือกันเนี่ยค่ะแต่ว่าบ่เคยเห็น
อยากเบิ่งของจริงว่าเป็นมันแบบไหนครับหน้าตามันนี่
ค่ะ ซึ่งเป็นครอบครัวของคุณบุญลือดังใหม่เพิ่นว่านะคะนำมาปลูกไว้ในไฮมันเพิ่นในไฮมันสำปะหลังค่ะซึ่งอยู่ตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเด้อ
อ๋อ ครับ ครับ อยู่คอนบุรีครับ
ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวเด้อค่ะไอ มันชนิดนี้ค่ะเป็นมันปลาโบราณต่อค่ะหายากแล้วในทุกมื้อนี่ต่อ
อ๋อ
ลำต้นเป็นเครือ
อ๋อ
เกี่ยวจังสันล่ะค่ะ
ครับ
ใบเนี่ยเป็นรูปหัวใจ
ครับ
หัวใจเนี่ย ใหญ่ได้มากกว่า10 กิโลผลได้หัวมันนะคะบ่น้อยค่ะรูปร่างนะเขาขุดอยู่
อ๋อเบิ่งดู ครับ
บันขุดออกมาเนี่ยหัวมันน่ะคล้ายๆกับมือหรือตีนหมี
ครับ
เขาก็เรียกว่าตีนเสือหรือตีนหมีสุดท้ายก็เลยเอิ้นว่ามันมือหมีหรือมันมือเสือนั่นเองค่ะ
ครับ
คุณบุญลือเพิ่นบอกว่ามันมือหมีที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นมันที่ปู่กับย่าตายายเพิ่นเนี่ยนำมาปลูกไว้อยู่หัวเฮือนเพิ่นตะกี้
อืม อ๋อนี่เห็นแล้วนี่มันอ๋อ
เห็นว่ามันคือมันคือมือคนน่ะนะคะ
อ๋อมืออ๋อมือหมีมือเสือมันใหญ่ๆสิเนาะ
ใหญ่ๆ ใช่ค่ะแต่กี้แต่ก่อน
อ๋อเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
ปู่ย่าตายายเพิ่นนะคะ
ครับ
โยนไว้ปลูกไว้หัวบ้านเพิ่นเพิ่นก็เลยคิดว่าโอ้มันโบราณ
อ่า
เราก็เลยไปขยายพันธุ์ต่อมันก็สิมีหัวน้อยๆแน่ๆค่ะขึ้นตามเครือที่มันเลื้อยออกไปค่ะ
อ่า ครับ
เราก็เอาไปนำไปฝังดิน
ครับ
แล้วก็ใหญ่ใหม่ขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆขุดออกมาก็ได้หัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
อ่า ปีนึงเนี่ยก็สิมีแต่พอช่วงนี้ช่วงเดียวเนาะมันนี่เนาะออกเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
ปีละเทื่อค่ะ แม่นค่ะใหญ่ๆ10 โลเห็นบอกเขาบอกว่ามันใหญ่ได้เป็น10โลเลยค่ะหัวหนึ่ง
ครับ อ่า อ่า อ่า
ปีนึงอ่ะเขาให้กินเพียงช่วงเดียวก็คือปลายฝนต้นหนาวเนี่ยแหละค่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
หัวมันก็เป็นล้วนๆซุยๆจักหน่อยเห็นป่ะค่ะเขาเอาไปเฮ็ดแนวกิน
อ๋อ
เอาไปเฮ็ดแนวข้าวก็ได้
ครับ
หวานก็ได้เห็นบ่อันนี้เขาเฮ็ดแกงปลา
นี่ เดี๋ยวไอ้ต้องไปหาไปปลูกอยู่หน้าสามดี แต่ว่าเบื้องแล้วการปลูกมั่นเนี่ย
ค่ะ
ดินมันต้องเป็นดินแค่ดินทราย
อ๋อ
ล้วนปนทรายถ้าดินเหนียวเนี่ยมันที่บ่มันแพร่บ่ได้มันแพร่ออกห่างๆมันดินมันเหนียว
ค่ะ มันบ่ขึ้น มันอาจจะต้องใช้เวลาจักหน่อยอยู่ค่ะ
อ่าอ่า
มันจังสิได้ใหญ่ปานนี้เพราะฉะนั้นปีนึงจังได้กินเทื่อนึง
อ่า อ่าแต่ว่าการปลูกมันบ่ยากเพราะว่ามีหัวเยอะเนี่ยเขาเอาลงฝังดินไว้เนี่ยมันถึงงอกขึ้นมาใหม่ ธรรมชาติของมันเนี่ย
เขาต้องไปถาเบิ่งอยู่หน้าซ้ำดี
อืม โอ้นี่มัน
เห็นป่ะค่ะเขาไปขุด
เป็นพืชโบราณพืชถิ่นถ้าบ่อนุรักษ์ไว้เนี่ยมีสิทธิ์ที่
ค่ะ สูญพันธุ์สูญสลายไป
สูญหายไปสูญหายไป
ลูกหลานก็อาจจะบ่เคยเห็นว่าตรงๆค่ะลูกหลานหมอแพทย์นี่เอาขั้นมาเบิ่งตุ้มโฮมมื้อนี้ก็อาจจะยังบ่เคยเห็นมันอันนี้
อ่า อ่า อืม อ่า
มันมือหมี
คือสิครับพี่น้องครับมันหรืออีหยังลักษณะแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นของป่า
ค่ะ
แปลว่ามันต้องมีคุณค่าทางอาหารเอียงสักอย่าง
แม่น
แต่ว่าเฮาอาจจะยังบ่วิจัยยังบ่อย่างนั้นบ่ล่ะเพราะว่าเขาต้องคิดว่าแต่คนโบราณเขากินจังซี่แบบดำรงชีวิตเนี่ย
ค่ะ เขาจังยืนมาพี่
เขา มันยังอยู่ได้หรือว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นสัตว์ป่าที่มันก็ไปขวดกินมันบ่ล่ะ
ค่ะ ก็เป็นอาหารให้สัตว์ป่า
มันอยู่ได้มันจะเป็นยาเป็นอย่างนี่แหละครับของป่าทุกอย่างต้องมีประโยชน์นะครับมันเป็นของที่เอาไว้เลี้ยงคนสมัยโบราณมา
แม่นค่ะ มีค่ะ ค่ะ จริงๆอ่ะ
น่าสนใจ
มันอ่ะมันให้พลังงานอย่างดีสมัยแต่กี้เขาก็ใส่แรงงานเฮ็ดนาเฮ็ดไร่
ครับครับ ครับเดี๋ยวเฮาช่วงนี้เฮาพักครับ
ค่ะ
กลับมาเนี่ยสิพาพี่น้องไปรู้จักว่าการตลาดสมัยใหม่เนาะผู้ใดก็ขายของออนไลน์แต่ว่าการขายของออนไลน์ที่เสนอมือนี้นี่เป็นเรื่องของพาพี่น้องเอาของที่มีอยู่ในชุมชนในบ้าน
อา ค่ะ ของบ้านเฮาเลย
เอามาขายเฮ็ดกันยังไงจังประสบความสำเร็จเดี๋ยวกลับมาเบิ่งครับ
มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
ก๊าซหุงต้มพีที
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ
ครับ
อ้ายสิพาไปขายของออนไลน์จั่งใดก่อคะมื้อนี้
แมนคือมีเพจหนึ่งครับชื่อว่าเพจอีเกิง
ค่ะ
เพจอีเกิงนี่อาสา ทำหน้าที่เป็นตลาด
อา
แล้วก็เป็นพ่อค้ารับซื้อของชุมชนนะ ได้ชุมชนหนึ่งๆมันจะมีของสินค้าหลายหมอแพทย์ต่างๆคนต่างขายก็ขายยากบางที่หรือแข่งกันเองนะ
ค่ะ ค่ะ อา
แต่ว่าเพจอีเกิงเนี่ยนะครับ มีผู้ตามอยู่เป็นล้านกว่าคนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีฐานลูกค้าพอสมควรก็เลยเป็นอาสาที่ว่าเนี่ยครับเอาของพ่อแม่พี่น้องมาแล้วก็ไปขายออนไลน์ไปเบิ้งครับว่าเพจอีเกิ้งเฮ็ดจังไดจึงประสบความสำเร็จพาพี่น้องขายของได้ขนาดนี้ครับ
อา ค่ะ อา
ตุ้ยตุ้มโฮมพาไปเบิ้งครับ
ไว้ให้บ้าน
ชาวบ้านในตำบลซ้ำยางอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น เกือบทุกหลังคาเรือนครับสิเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงที่ทำมาจากหน่อโจดและหน่อไม้ฮวก เก็บไว้ใต้ถุนบ้านเกือบทุกหลังคาเรือน
เดี๋ยวผมเบิ่งเงินสดก่อนเงินให้มาเท่าใดบุ
เพื่อเก็บไว้กิน ขายหรือเป็นของฝาก แต่ปัญหาก็คือ ชาวบ้านบ่ได้ฮู้วิธีการขายจนเหลือเต็มใต้ถุนบ้าน โดนไปก็เน่าเสียครับ
มา QC อีกเทื่อนึงแล้วก็เข้าไปซี
น้องหินครับเป็นเจ้าของเพจอีเกิง
ลสุญญากาศทับอีกเทื่อนึงเพื่อป้องกันบ่ให้อันเวลาเขา
ที่มีผู้ติดตามอยู่กว่าล้านคน จึงคันอาสาเข้ามาทำหน้าที่เป็นตลาดและพ่อค้ารับซื้อหน่อไม้ถุงซอยชาวบ้าน เพื่อนำไปขายตามช่องทางออนไลน์
เอามาเอาเทียแต่ละจักถุง
เป็นร้อยเป็น200ครับ
เป็น100 200ถุง
แม่นครับพอขายเบิดปุ๊บภายในสัปดาห์หนึ่งเขาก็มารับใหม่รับ ลั่นไปเรื่อยๆแต่ละบ้านแต่ละบ้านยังผมบอกแม่ว่าแม่ของแม่จะเบิดก่อนหมู่เด้อเพราะว่าผมจะรับของแม่ก่อนเนี่ยครับ พันก็ถุงแต่ก่อนห้อยตาม นี่เลยแบบนี้เลยครับเต็มเลยมื้อนี้ถือว่าเบิดแล้วอันนี้แม่เขาเก็บไว้กิน
เต็มเนี่ย
อันนี้คือเบิดแล้ว
เมื่อแล้วเนี่ยฤดูกาลนี้เมื่อแล้วเฮียหลังนี่เมื่อแล้ว
เนี่ยเบิดแล้วนี่ เบิดแล้วอันนี้ของแม่ประยุนบ้านแม่ประยุนคืออยู่ตรงข้าม
แค่นั้น
คือเอามาฝากไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางรับซื้อ
รับซื้ออ๋ออันนี้คือจุดศูนย์กลางรับซื้อของบ้านนี่
แม้นถ้าเกิดผู้ใดมาฝากแม่ก็เอามาฝากแน่จังสินะ
แรกๆชาวบ้านก็ยังบ่เชื่อดอกครับว่าหน่อไม้ถุงสิสามารถขายได้ตามท้องตลาดทั่วไป เพราะเป็นสินค้าธรรมดาที่อยู่ไสก็มีขาย แต่ว่ากระแสกลับดีเกินคาด้
โอ
เพราะหน่อไม้ถุงของชาวบ้านที่นี่
เบาตุยตุ้มโฮม
มีคุณภาพและรสชาติดีเป็นที่ต้องการจนสินค้าบ่พอขาย
เอาเมื่อบ้านไปจัก
ถ้าจะบอกว่า หน่อไม้โจรนี่ ถ้าเกิดแต่ละปีเนี่ยก็สิห้อยน้ำหัวน้ำฮาวไว้เนี่ย ก็สิห้อยกันโดนครับก็สิขายเสร็จแต่ว่าเขาขายเบิดเนี่ยภายใน2 เดือน แต่ถ้าเกิดไทยบ้านขายเองก็สิขายกันเป็นปีครับ เขาก็ใส่เพจซอยให้มันโฟขึ้นให้มันเร็วขึ้นให้เม็ดเงินมันได้เข้ามาหาไทยบ้านให้ไทยบ้านได้ใส่เงินเร็ว ไทยบ้านก็ได้ผลิตน้ำ ช่วงนั้นเขาผลิตไปน้ำ อัดไปน้ำแล้วก็ส่งไปน้ำก็แทบจะบ่พอขาย เกือบ8
จากหน่อไม้ถุงที่บ่มีราคาปัจจุบันกลายเป็นหน่อไม้ทองคำสร้างรายได้ให้กับคนในหมู่บ้านปีละหลายแสนบาทครับ
หน่อไม้ทองคำตัวเนี้ย
ครับหลังจากที่เฮานำ
เอาแม่นับก่อน
นอไม้เพิ่นเอิ้นว่า อยู่นี่เพิ่นเอิ้นนอหวกนะครับนอไม้หวกที่เฮ็ดไว้แขวนไว้ใต้ทุนบ้านแบบนี้เอาลงมาแล้วก็เอามากองเป็นกองเป็นกองแบบนี้ครับเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจเช็คและการตรวจนับเท่าที่ผมประเมินโดยสายตาทั้งหมดนี่ก็ประมาณเกือบ300ถุง ถ้าไปขายนี่ก็เป็นเงินเกือบ10,000 บาทพุ่นละครับนี่แหละครับเพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้ทองคำอย่างแท้จริงครับ
อันนี้เป็น
4,000
4,000 เนาะครับอีก
1,100
1,100 เดี๋ยวผมโอนนะครับ
พอมีอันอีเกิ่งนี่บ่าวเกิ่ง <laughs> ไอหินนี่มาซอยเฮ็ดตลาดให้เป็นจังไดดีบ่
จ้ะ ดีจ้ะ
ดีแนวใด
ดีเพราะว่าได้เงินเป็นก้อน ได้เงินเป็นก้อนแล้วก็เบิดเร็ว
ครับ
จ้ะ
แล้วกับพี่น้องเขาในหมู่บ้านก็ได้ขายมีรายได้
มีจ้ะ มีรายได้
เป็นจังไดมีรายได้ดีบ่
ดี
ได้เทื่อขายเทื่ออยู่เมื่อปีนี้ได้จักเงินจักหมื่นละ
อ๋อ ประมาณ หลักสาม
30,000
จ้ะ
อู้ได้หลาย
การเกิดขึ้นของอีเกิ่งมาร์เก็ต เฮ็ดให้ชาวบ้านที่นี่รู้จักการผลิตเพื่อขายมากขึ้น สินค้าใหม่ๆฝีมือชาวบ้านอย่างข้าวโป่งหรือข้าวเขียบและน้ำพริกป่าป่นถูกดันเข้าสู่ตลาดออนไลน์เรียบร้อยแล้วครับ คาดว่าอีกบ่โดนก็สิมีสินค้าอื่นๆฝีมือชาวบ้านตามมาอีก
ผมต้องบอกเลยว่าผมต้องขอบคุณเพจอีเกิ้งที่พาไทยบ้านเนี่ยมา ได้นำสินค้าหรือว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยได้ออกมาขายแล้วก็ ทางอีเกิ้งเองก็พยายามสร้างความโดดเด่นแล้วก็ความแตกต่าง ให้ฮู้ว่านี่คือความเป็นอัตลักษณ์จุดเด่นของชุมชนเฮานะ มีหน่อไม้โจดมีปลาขัวมีข้าวโป่งซึ่งเฮามองว่าหม่องอื่นบ่ค่อยมีเฮาก็ได้สร้างอัตลักษณ์ชุมชนเกิดขึ้น แล้วก็เพื่อนำไปสร้างรายได้ให้กับไทบ้าน
สำหรับผู้ใดครับที่อยากสิอุดหนุนสินค้าฝีมือของชาวบ้านที่นี่ก็สามารถติดต่อสอบถามไปยังเพจอีเกิงหรือว่าเพจแม่ออกอาสาได้ตลอดด้วยครับ ตุ้ยตุ้มโฮมรายงานจากจังหวัดขอนแก่นครับ
บอกเลยว่าหน่อไม้ถุงอ่ะ อายว่ามันธรรมดาแม่นบ่แต่ว่าคันถามหมอแพทย์นะหมอแพทย์ก็สิต้องซื้อแบบนี้ล่ะมันบ่แม่นว่าหาย่างไปซื้อไสก็ได้
แม่น นอโจดนี่หรือนอหวกมันอยู่ตามธรรมชาติอยู่ทั้งป่าได้หมอบ่แม่นคนทั่วๆไปที่ปลูกกันได้เด้
ค่ะ แม่นค่ะมันหายากอยู่เด้ของแบบนี้ซึ่งดีมากๆเลยอ่ะ
ก็เป็น เป็นเพราะว่าเรื่องเล่าแบบนี้ผู้ใดเบิ่งแล้วก็โอ้อมยิ้มแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มเอมใจ
ค่ะ แม่น
นะไทบ้านมีรายได้แล้วก็หินนี่น้องหินเนี่ยชนะชัยนี่เป็นอดีตนักข่าวได้หมอแพทย์เฮ็ดข่าวคืออ้ายนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดมาสักช่วงหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากกลับบ้าน
ค่ะ
ก็เลยกลับไปอยู่ขอนแก่นนะครับเป็นมาสู่ชีวิตในกรุงเทพเพื่อกันนี่แหละ
อา อา
แล้วแกกลับไปอยู่ขอนแก่นเนี่ยก็ไปเฮ็ดเพจนี้ขึ้นมาก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ก็เป็นตัวอย่างครับลูกหลานคนอีสานที่กลับไปอยู่บ้าน
อา
แล้วสามารถเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคล่องชีพสร้างอาชีพนอกจากสร้างอาชีพให้เจ้าของแล้วก็สร้างให้พี่น้องนำ
อาชีพ เออนั่นล่ะมันดีตรงนั้นเนาะ
ครับ เดี๋ยวเฮาพักอีกช่วงนึงครับช่วงหน้าหมอแพทย์สิมาละ
อา
ประคบร้อนประคบเย็น
ก็
ตกลงว่าแบบไหนมันประคบยังไง
ค่ะ เฮ็ดผิดมันก็ชีวิตมันสิเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวสิพามาบอกว่ามันเฮ็ดจั่งใด
ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ช่วงหน้าค่ะ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
มาแล้วค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่3โดยการถือลูกประคบ <laughs> อา
ลูกประคบ ลูกประคบนี่ก็น่าสนใจหมอแพทย์
ค่ะ
เมื่อกี้เขาเห็น
อืม
เพจอีเกื้องเนาะผ้าไทยบ้านขายโน่นขายนี่เนี่ยอันนี้ไอ้ก็เห็นมาโอ้จริงๆถ้าผู้ใดมีความสามารถมีความรู้นะเรื่องสมุนไพรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ แม่น ค่ะ
สามารถที่จะเอาสมุนไพรมาใส่นี่ก็เฮ็ดที่ขายกันนะครับ
ได้สั่งรายได้เลยค่ะ
ขายคนไทยขาย
ต่างชาติแฮ่งมัก
ฝรั่งต่างชาติเขายังมักเนี่ยก็เป็นตัวอย่างแต่เขาก็ซื้อมา
ค่ะ เขาก็ซื้อมาคือกันค่ะ มื้อนี้เนาะ
ประคบร้อนประคบเย็นอ่ะ
หลายๆก็สงสัยว่ายามใดสิร้อนยามใดสิเย็นอธิบายสั้นๆก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ประคบเย็นความเย็นเนี่ยมันจะเฮ็ดให้หลอดเลือดหดโต
เอาจำให้จำง่ายๆ
ให้จื่อไว้ให้จำไว้ก่อน ความร้อนมันสิเฮ็ดให้หลอดเลือดขยายโต
ขยายตัว
ทีนี้กลับมาเฮาสิเลือกใส่ร้อนหรือเย็นตอนใดดี จำว่าว่างหันนี่เนาะถ้าเกิดว่าเฮาอยากให้หลอดเลือดหดโตเฮาต้องประคบเย็น อาการใดล่ะมันหลอดเลือดขยายอย่างเช่น สมมุติอ้ายไปเตะบอล
เตะบอลมา
ขาพลิกแงะมานี่ มันก็บวมไข้แดงขึ้นมาเลย
เตะมา
บวม เห็นบ่อาการ
ซ้ำๆเป็นซ้ำๆ
บวมช้ำๆที่เกิดเฉียบพลันนะคะ เกิดทันที 24 ถึง 48 ชั่วโมงอาการบวมขาพลิกแบบนี้ เกิดอาการอักเสบเฉียบพลันแบบนี้ เลือดมันกำลังขยายโตเลยค่ะแบบนี้เขาต้องประคบเย็น เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคอพลิกคอแพลงหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ 24 ถึง 48 ชั่วโมงแรกประคบเย็น
บ่เกิน 48
แม่นค่ะ 48 ชั่วโมง
เย็น
เนี่ยมื้อนี้ได้อันนี้มานี่อย่างเช่นเจลเย็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ วิธีการก็คือ หรือน้ำแข็งก็ได้เลยค่ะเนาะแล้วแต่เพราะว่าตามสนามเนาะเขาจะเป็นน้ำแข็ง
ของพื้นฐานที่สุด
สำคัญคือหมอแพทย์บ่อยากให้เอาสิ่งที่เย็นจัดๆน่ะไปซุ่น หมายถึงไปสัมผัสผิวหนังเขาเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นแผลจากการที่บาดเจ็บจากการเย็นจัดเนาะให้หาผ้ามาฮองหรือแม้น้ำแข็งอะค่ะ
เอาใส่ถุงก่อน
ใส่ถุงแล้วก็ห่อผ้าจังสี่ก็ได้แล้วก็เอามามุก็คือประคบ อาจจะค้างไว้สัก10 นาทีได้สำคัญคือระวังการบาดเจ็บจากการที่เย็นจัดโพดนะคะอันนี้
เราประคบที่หนึ่งนี่ใช่เวลาจากนาที
สัก10 นาที
10 นาทีเรากับพ่อ
กับพัก
พัก
แล้วก็มาเฮ็ดซ้ำได้ถ้าเกิดว่า
โดนมาได้ยังมาซ้ำมาเนี่ย
จริงๆกับบ่ได้มีข้อห้าม 2-3 ชั่วโมงเทื่อนึงก็ได้ค่ะ
อ๋อเรียกว่า
ใน 24 ถึง 48 ชั่วโมงแรกประคบเย็นกรณีฟกช้ำเฉียบพลันขาพลิกขาแพลงเฉียบพลัน
นี่เย็น
เย็นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าประคบร้อนล่ะ ประคบร้อนเนี่ยจำได้ว่ามันจะเฮ็ดให้หลอดเลือดขยายตัวนี่อันนี้ฮ้อนมันวะค่ะถ้าเราเอาไปหนึ่งก่อน
นี่ คือเอาไปหนึ่งให้ฮ้อน
หนึ่งแล้วเอามาประคบไปมุ
ประคบ
แบบนี้ซึ่งเขาต้องการให้เลือดมันไหลเวียน
ครับ
ส่วนมากจะเกิดจากการที่ปวดเรื้อรังอย่างเช่นกล้ามเนื้อมันตึงเข่ง ตึงเข่ง
เก็บหลัง
ปวดเอ็นปวดเอ็นข้ออะไรประมาณนี้เนาะที่เขาไปนวดกับร้านแล้วสุดท้ายคุณหมอนวดเพิ่นก็สิมาประคบให้เฮาเพื่อเพิ่มเลือดไหลเวียนเพราะฉะนั้นหลักการคือยาประคบร้อนตอนเฉียบพลันก็คือก่อน 48 ชั่วโมงแรกเพราะว่าอย่างฮู้บ่ค่ะถ้าเกิดว่าเฮามันบวมอยู่แล้วเฮาแห้งเอาฮ้อนไปประคบเติมเข้าไปอีก
เลือดมันก็
เลือดก็แห้งสิไหลเข้าไปมองหันอีก
อักเสบเข้าไปอีก
อักเสบบวมมากขึ้นอาจจะเฮ็ดให้การบาดเจ็บนั้นเซาซาเซาซา
อ้าวแต่ผู้ขาอ้ายนี่
ค่ะ
ไปเตะบอลมาเจ็บผ่าน 48 ชั่วโมงประคบเย็นไปแล้วนะ
ค่ะ
แล้วมาประคบนี่ได้บ่บาดนี่
ถ้าเกิดว่ามันยังปวดอยู่แล้วอาการนี่มันเป็นอาการอาจจะเป็นการตะคริวตึงโตแหละเด้อย่างอื่นที่ไม่ใช่การอักเสบเฉียบพลันประคบอุ่นต่อได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องเบิ่งก่อนว่าบ่แม่นบวมๆแดงๆแล้วค่ะแล้วถ้ามีแผลมีเลือดก็อย่าเฮ็ด
แล้วก็ใส่ยาเดี๋ยวบาดนี่มันจะใส่ยาถูนวดทาแบบเนี้ยมันได้ใส่ควรผสมกันไปยังไง
ยาที่แบบเป็นหลอดที่เป็นแผนปัจจุบันมันป่ะค่ะมันจริงๆมันไม่มียาสองชนิด
ยาเย็นยาร้อนด้วยกัน
ถูกต้องค่ะในถ้าเกิดหมอแพทย์จะเขียนเลยยานี้ห้ามนวดยานี้นวดละการเดียวกันถ้าเกิดยาเฉียบพลันอักเสบทาห้ามนวดค่ะ หลักการเหมือนประคบเย็น ถ้าเกิดยานวดหมอจะเป็นยาคลายเส้นจังซี่ค่ะก็นวดได้กับหลักการคือประคบร้อนค่ะ
คือคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันหมอต้องสั่งหรือเภสัชต้องบอก
เฮาก็เบิ่งอยู่ตามฉลากแล้วกันนะ
อันนี้ให้ทาห้ามนวด อันนี้ให้นวดอย่างเสีย
ห้ามทา
ห้ามทาไม่ใช่ห้ามทาก็ให้ทา
ให้ทา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเบิ่งให้ถูกนะครับเพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยวแทนที่มันสิหาย
มันก็
อาการสิหนักกว่าเก่าอีก
สำคัญคือ48 ชั่วโมงแรกอย่าเป่าประคบอุ่นด้วยค่ะ
อันนี้ใกล้ชิดกับพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นกันทุกคนบ่แม่นแต่ว่าไปเล่นกีฬาเด้ ไปขุดไฮ่ขุดนาโดนเนี่ยมันก็สิมีโอกาส
มีอันนึงลูกหมอแพทย์ประจำเลยค่ะตากุ้งยิง อ้ายว่าประคบอุ่นหรือประคบเย็นตากุ้งยิง
ก็ต้องประคบเย็นละมั้ง
ประคบอุ่น
อ๋อประคบอุ่น
ค่ะคืออันนี้มันเป็นข้อสังเกตก็คือว่าตากุ้งยิงเฮาสิเกิดจากการที่ท่อน้ำท่ออย่างต่างๆในตามันอุดตันแล้วมันก็คือเกิดคือสิวสิเขาต้องการให้เลือดไหลเวียนการประคบอุ่นหมอตาเพิ่นก็แนะนำว่าต้มไข่ห่อผ้าแล้วก็มะหมู ก็เซาได้ค่ะ
ถือว่าครบถ้วนนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เขามีคลิปจากทางบ้านอีกแล้วหมอแพทย์นะร้องเพลงรายการตุ้มโฮมนี่แหละส่งมาครับเป็นคลิปของน้องกันครับเด็กหญิงธนพรเอกชูเกียรติจากกรุงเทพเบิ่งดูคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพก็ร้องได้
ครับ ฟังครับ
มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาสาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม
โอ้
มาโซเลมาล้อมวงคุยกัน
สุดยอด
อ้ายแพ้แล้ว
แพ้แล้วแพ้แล้ว
ลูกคอเขาหลายผล
สุดยอดสุดยอด ผู้ใดอยากได้เสื้อตุ้มโฮมแบบนี้
ลูกคอมาเลย
ส่งเข้ามาแบบน้องกันเนี่ยครับลูกคออาจจะไม่ต้องถึงน้องกันดอกนะส่งเข้ามา ตอนนี้คนลองหัดลองกันหลาย
เยอะแล้ว
มื้อนี้อ้ายไปสถานที่แห่งหนึ่งนะไปซื้อข้าวแกงอยู่แคนทีนร้านอาหาร แม่ค้าสองคนบอกอ้าวคุณกิติตุ้มโฮม เขาก็หันไปว่ากันมานี่บอกเจ้าอยากได้เสื้อกับพี่กิติพี่ร้องอ้ายร้องเพลงก็ได้เขาแนะนำกันตอนหนาวนี่บอกอ้ายก็เลยบอกว่าร้องเลยร้องเลยเราส่งมาส่งมาเขาจะเอาเสื้อตุ้มโฮมไปให้นะครับ
ค่ะ กะคันผู้ใดอยากได้เสื้อตุ้มโฮมเท่ๆแบบนี้นะคะใส่ยืดๆเลยกะทรงร้องเพลงมาคือ เทปวังหันเนาะ
แต่ว่าเสื้อตัวนี้มันมีของเป็นอาจจะเป็นของมีราคาในอนาคตว่าเป็นเวอร์ชันแรก เห็นมาจำกัดพอเบิร์ดแล้วดิมีเวอร์ชันที่2มากก็ติดตั้งไว้น้อยๆ
ไผเป็นรุ่นแรกก็ต้องเป็นรุ่นประวัติศาสตร์
มีราคาในอนาคตนะครับ เปิดตุ้มโฮมนี่เบิงนอกจากเบิงอยู่ช่อง3กด33แล้วนะครับกับเบิงทั้ง
Facebook ก็ได้ค่ะอยู่เพจซื้อตุ้มโฮมคือกัน YouTube นี่คือสามารถเบิงย้อนได้เต็มรูปแบบเลยซื้อตุ้มโฮมคือกันนะคะ TikTok ก็มี เป็นตุ้มโฮมคือกันแล้วก็อาจจะมีสาระมวลซืนจากเฮา จอนำนิดหน่อย
มื้อนี้หมดเวลาครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมตุ้มโฮมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปตีละไปละตุ้มโฮม ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ ตุ้มโฮม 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 ละเสียงดังละตุ้ม ตุ้ม เฮามาตุ้มโฮม มาชมความงามวิถีแห่งอีสาน